เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง วัดแสนสุข เมืองนรก แดนสวรรค์ มาเล่าให้ฟังกันครับ ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ วัดแสนสุขสุทธิวราราม ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี เป็นวัดสวยใกล้กรุงเทพ เชิญชมประติมากรรมที่บอกเล่าเรื่องราวทางพุทธศาสนา พุทธภูมิ โดยประติมากรรมปูนปั้นสีสันสดใส วัดแสนสุข เป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากกว่า 30 ปี เมื่อก่อนเป็นเพียงที่พักสงฆ์เล็กๆ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นวัดแสนสุขในปัจจุบันนี้ ที่นี่เป็นแหล่งการเรียนรู้ที่รวบรวมความเชื่อ ตามแบบพระพุทธศาสนา มีประติมากรรมปูนปั้น สวนพุทธ เมืองสวรรค์ แดนนรก เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้มนุษย์ไม่ทำความชั่ว เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับสอนลูกหลานในครอบครัวมาเที่ยวชม เพื่อปลูกฝังความเกรงกลัวต่อการทำบาปได้เป็นอย่างดี พื้นที่ภายในจะแบ่งเป็นสัดส่วนเช่น สวนพุทธ แดนนรก เพื่อศึกษาพุทธประวัติ โดยปั้นเป็นเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าประสูติใต้ต้นสาละที่สวนลุมพินีวัน การออกผนวด การผจญกับพญามารก่อนตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปจนถึงเรื่องราวของแดนนรก ไม่ว่าจะเป็นรูปเปรตอสุรกายขนาดสูงใหญ่ รูปปั้นแสดงบทลงโทษ ต่อผู้กระทำความชั่ว เมื่อคนทำชั่วตกนรก มีข้อความเตือนสติให้ระลึกถึงการทำความดี และเมืองสวรรค์ ที่แสดงภาพเทพเจ้าตามลัทธิศาสนาต่างๆไม่ว่าจะเป็นกำเนิดพระเยซู เจ้าแม่กวนอิม เทพแห่งศาสนาพราหมณ์ หรือ 18 อรหันต์ และรูปปั้นองค์เทพต่างๆมากมาย เช่น แปดเซียน เจ้าแม่ทับทิม เทพเจ้าจีน ฮินดู เป็นต้น ขอแนะนำให้เดินเข้าทางนรก ออกทางสวรรค์ เพื่อความเป็นสิริมงคล สามารถทำบุญตามจุดต่างๆ เลี้ยงอาหารปลา นก เต่า ทำบุญได้ตามจิตศรัทธา และมีศาลากลางน้ำไว้สำหรับให้อาหารในบ่อ จะมีทั้งนกและเต่า มาคอยกินอาหารพร้อมกับฝูงปลาจำนวนมาก เหมือนเป็นการสอนให้เด็กรู้จักแบ่งปัน และรู้จักทำบุญทำทานไปด้วยในตัว วัดนี้ติดอันดับที่ 18 จากการจัดอันดับพิพิธภัณฑ์สุดแปลกจากทั่วโลก โดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวชื่อดัง TripAdvisor ต้องห้ามพลาดที่จะพาครอบครัวไปชม โดยเฉพาะลูกๆ เพื่อปลูกฝังให้ประพฤติตนเป็นคนดี ตั้งแต่เด็ก สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง สนใจลงโฆษณา YouTube Baanboon Channel ติดต่อได้ที่ 080 995 4425